สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็นัดพี่ตู่เอาไว้ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ ฝากแชร์ไปนิดนึง ก็คุยกับคนใน T3 นะครับ โซนตอนบน อ่ะเดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต่อสายไปหาพี่ตู่นะครับ พงศักดิ์มูลสาร ก็เป็นหนึ่งใน อ่าผู้ทำทีมอยู่ใน T3 ตั้งแต่แรกเริ่มเหมือนกันนะครับ
ฮัลโหลครับ
ครับพี่ตู่ดีครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ครับครับสวัสดีครับได้ยินครับ
ครับ อ่าเราไลฟ์อยู่ในเพจผมนะครับ ในเฟซผม แล้วเดี๋ยวก็เราค่อยไปแยกประเด็นเอาไปลงที่เพจใหญ่ทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
พี่ตู่ครับ อุบลครัวนภัสนะครับ กระทบอย่างไรบ้างนะตอนนี้โควิด
ก็เป็นปัญหาที่ที่พวกเราทราบกันดีก็นอกจากในเรื่องของภาวะค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกให้ทีมในช่วงที่ไม่มีการแข่งขัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาปัญหาส่วนหนึ่งละซึ่งซึ่งคิดว่าทุกทีมก็คงจะประสบปัญหาเดียวกันแต่ของพี่พี่ก็บริหารจัดการคิดไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการบริหารจัดการภายในในเรื่องของความพร้อมในเรื่องงบประมาณเราก็เราก็พอพอดูแลตัวเองได้ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม ครับ เอาเรื่องเรื่องใหญ่กันก่อนนะสำหรับวงการฟุตบอลลีกล่างนะครับ อุบลเองก็อยู่มาตั้งแต่เริ่มเนาะ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้มีรวมลีกจากท่านนายกสมาคมนะครับ มีนโยบายรวมลีก แล้วก็น่าจะรวมจริงๆ ตอนกันยานี่แหละครับ คิดเห็นอย่างไรกับตรงนี้ครับ
ครับก็ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารก็คุยกันในพรรคพวกในแวดวงพวกเรานี่แหละฟุตบอลก็ผมดูแล้วมันมันมันก็หลายความคิดเห็น
ครับ
ตัว T3 เองเขาก็มองว่าเขาถูกลดลงไป เป็นผู้ได้รับผลกระทบในทางในทางที่ที่ลบนะ
อืม
ทีเสีย T สาม ในส่วน T สี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรเสีย
ครับ
ในประเด็น T สามก็คือหนึ่งในเรื่องของ ทางที่จะก้าวไป T สองอ่ะ
อืม
ไม่ได้แตกต่างนะ
อืม
มันก็เหลือบันไดขั้นเดียวเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
อ่าแต่เพียงแต่ว่าต่อไปนี้ถ้าใครพลาด รวมแล้วพลาดตกชั้นนี่ หายเลยนะไปเมเจอร์นะ
<laughs> เออเออเออถูกถูก
ถูกไหม
ครับ
อ่าอ่าส่วนในเรื่องมูลค่าเนี่ยมันก็อยู่ที่ บางพื้นที่ บางจังหวัดเนี่ย ไม่มีคนซื้อคนขายไม่มีคนอยากทำบางจังหวัดคนอยากทำเยอะทีมก็มีมูลค่า
อืม
เอออย่างจังหวัดใหญ่ๆอย่างจังหวัดพี่เนี่ย
ครับ
คนอยากทำมาเยอะมูลค่าทีมมันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่
อืม
เออมัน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 อยู่ที่บางพื้นที่ไง
อืมอืมอืม
เออบางพื้นที่หาคนทำก็ทั้งยาก อันนี้อันนี้อันนี้มันก็เลย มูลค่ามันแตกต่างกัน
อืม
ทีนี้ หลังจากได้ทราบข้อมูลข่าวสารพี่เองก็เลยได้ทราบว่าพี่นพเป็นคนดูแลเรื่องนี้
ครับ
ก็เลย คุยกันกับพี่นพก็เลยได้ คุยกับพี่นพก็ได้ได้รายละเอียด ก็ก็ จริงๆแล้วสมาคมก็ได้เตรียมการไว้พอสมควร ที่ทราบมานะนะ
อืม
หลายมุม ในเรื่องของ การพัฒนาเมื่อรวมแล้วเนี่ย
ครับ
ประเด็นที่พี่มองพี่มอง สองมิติ มิติหนึ่ง ฟุตบอลมันพัฒนาไปยังไง
ครับ
มิติที่สองมูลค่าของฟุตบอลในระดับ T สาม เนี่ยต่อไปถ้า T สี่ มารวมมันก็คงจะเป็น T หนึ่ง T สอง T สาม ครับ
อืม
อ่าถูกไหมครับ
ครับ
แต่กรณีนักฟุตบอลเนี่ย ประเด็นที่หนึ่ง เพื่อ พัฒนานักฟุตบอลไทย ก็คือลดนักเตะต่างชาติลงเหลือทีมละสองคน
อืม
นักเตะต้องมี work permit
ครับ
อ่า ประเด็นที่สองลดโควต้า ยี่สิบเอ็ด ปีลงไม่มี
อืม
นั่นหมายถึงว่านักเตะที่อายุมากกว่า ยี่สิบสาม ปีก็มีที่ยืนเพิ่มขึ้น
อย่างน้อยสองโดยอย่างน้อยเยอะเยอะกว่าสองเยอะ
สองละ
ครับ
อ่าอ่าเยอะเยอะเยอะ อ่าอันนี้อันนี้พี่มองว่านี่คือสิ่งที่ มิติที่นักฟุตบอลได้ประโยชน์
อืม
อ่าที่นี้ผู้บริหารทีมได้ประโยชน์ไม่ได้ โอกาสที่แน่นอนนะถ้าลดต่างชาติลงเหลือแค่นี้ ค่าใช้จ่ายมันก็น้อยลง
อืม ครับ
อ่า อันนี้พี่พี่พี่มองว่าที่ทางสมาคมคิดไว้เนี่ย อันนี้สโมสรและนักฟุตบอลไทยได้ประโยชน์ ใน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 สองประเด็นนี้นะ
ครับ
ส่วนในเรื่องมูลค่า วันนี้สิ่งที่สมาคมต้องทำก็คือว่า ประเทศไทยเจ็ดสิบกว่าจังหวัด มีสนามฟุตบอลที่ผ่านขับไลเส้นโดยเฉพาะในเรื่องของไฟ
อืม
น้อยมาก
อืม
น้อยมาก
ครับ
พอน้อยเสร็จปุ๊บเราถูกบังคับด้วยเกณฑ์ขับไลเส้น
อืม
ต้องแปดร้อยลักพันสองร้อยลักอะไรพวกนี้มันน้อยที่จะมีสนามแบบนี้
ครับ
นอกจากสโมสรใหญ่ๆพอไม่มีเสร็จก็ไปเตะกันสี่โมงเย็นแล้วใครจะมาดูอ่ะ
อืม อืม อันนี้โดนบังคับ
เออมันมันมาเตะสี่โมงใครจะไปนั่งร้อนร้อนดูอ่ะ
ครับ
บางคนงานราชการเขาก็เลิกสี่โมงครึ่ง
อืม
เอกชนเขาก็บ่ายๆเขาก็ทำงานกันเดียว
ครับ
อันนี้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 เป็นปัญหานะ
อืมอืม
บางทีอยากไปดูแต่ไปไม่ทัน
ครับ
สองบรรยากาศมันไม่น่าดูอะสี่โมงเย็นเนี่ย เพราะเราไม่ได้มีอัฒจันทร์ที่ มาตรฐานอะไรนักหนา
อืม
อันนี้เป็นปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองถ้าขับไลเส้นมันลดหย่อนลงไปหน่อยในเรื่องของแสงไฟนะนะ
ครับ
เพราะปกติหลายสนามก็มันมันไฟมันก็พอไปได้แต่มันก็ไม่ได้ตามมาตรฐานหรอกแต่มันก็แข่งกันได้เหมือนสมัยก่อนที่เขาแข่ง
ก็สักห้าร้อยหกร้อยสีเหลืองๆ <laughs> อะไรอย่างนั้น
อ่า อ่ามันอันนี้มันเป็นไปได้
อืม
หมายถึงว่ามัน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 จะทำให้ เงื่อนเวลาในการจัดการแข่งขันเนี่ย
เตะห้าโมงก็ยังดีอะไรอย่างนี้
มันจะมีเวลา ยังมีมีคนมีคนมาชมเพิ่มขึ้นแน่ตัวนี้ยืนยันได้เลย
อืมอืมอืม
ประเด็นที่สอง
ครับ
วันนี้ สมาคมมีรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดตู T1 กับ T2 ถูกไหมครับ
ครับ
ที่มองภาพรวมนะมองภาพรวมซึ่งซึ่ง ก็ตรงกับที่ทางสมาคม ได้ได้คิดไว้แล้ว
ครับ
หนึ่งสัปดาห์เราดูบอล Thaileague แปดคู่
อืม
ถูกไหมครับ
อืม ครับ
แปดคู่เราดูบอล T2 เนี่ย เก้าคู่
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้ารวมกัน เราจะมีทีมหกโซนประมาณแปดสิบทีม
อืม
เราจะมีบอล T3 สี่สิบคู่
อืมใช่
ถ้าเรามีบอลสี่สิบคู่ถ้าเรา สร้างมูลค่าของมันนะสมมติว่าเรามีการถ่ายทอดสดล่ะ
ครับ
สปอนเซอร์ไม่สนใจเหรอสี่สิบคู่ตลาดทั่วโลกทั่วประเทศ
อืม
เทคนิคการถ่ายทอดมันก็เป็นไปได้เยอะแล้วนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
พูดถึงนะ
ครับ
มันน่าจะมีมูลค่าแล้วก็มาดูแล สโมสรสมาชิกได้
อืม
ทีไทยก็มีหลายมิติมีหลายช่องนี่
ครับ
ผมว่าสี่สิบคู่ต่อถ่ายทอดทั้งประเทศสี่สิบคู่นี่มันก็ น่าจะ มีมูลค่าของมันน่าจะเป็นที่สนใจของ
อืม
ผู้เจ้าของสินค้าอันนี้ในมุมของพี่นะ
ครับ
อ่าผมพี่ว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ตรงนี้
อืม
โอกาสที่เราจะยืนด้วยขาของเราในในในลีกล่างมันก็เป็นไปได้
ครับ
ทีนี้ในส่วนของการบริหารจัดการในเรื่องของ กรรมการ
อืม
นั่นคือเรื่องที่ต้องปรับปรุง
อันนี้สำคัญเลย
อันนี้สำคัญ ถ้า ไปไหนเจ้าบ้านต่อปปนี่ลำบากแล้ว
<laughs>
ลำบาก
ครับอืม
เกิดปัญหาทั้งเรื่อง เราต้องยอมรับนะว่าสนาม T สี่ ยังสู้ T สาม ไม่ได้
ครับ
การบริหารจัดการและ T สาม ก็ยังสู้ T สอง ไม่ได้
อืม
T สอง ก็สู้ T หนึ่ง ไม่ได้มันมีเกรดของมันอยู่
ครับ
ถามว่ามีดีกว่ากันไหมมีแต่มันน้อยไง
อืม
โดยภาพรวมมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เราเราก็เห็นด้วยสายตาเราอยู่เลย มันก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
ทีนี้องค์ประกอบเหล่านี้ เพราะปัญหาของคนทำบอลเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันขาดทุนทั้งนั้นแหละ
อืม
เป็นธุรกิจเดียวที่จัดตั้งบริษัทมาเพื่อขาดทุน
ครับ
แต่สิ่งที่เรามีคือคนทำทีมเนี่ยมัน มันบ้า
อืม บ้าซะส่วนใหญ่พี่
ยาบ้าแล้วก็กล้าด้วยนะ
อืมอืม
กล้าด้วยนะ อย่างที่สิบกว่าปีนี่
อืม
โอ้ไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับอันนี้พี่คุยกับพี่นพเมื่อไหร่ครับ
ก็คุยกันสองสามวันเนี่ยวันวันนี้
โอ้ นะครับ
คือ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 ก็ทราบนะว่าว่ามีแนวทาง
อืม
มีทางสมาคมเขาก็มีแนวทางคือมันก็คงจะไปสรุปอยู่ที่ มีการตั้งกรรมการอย่างที่เก่งพูดอะ
อืมอืมอืมครับ
เออกรรมการ ทีสาม สี่คน
ครับ
ทีสี่หกคนมาดูว่าเราจะกำหนดกรอบยังไงความต้องการยังไงปัญหาอุปสรรคยังไง
อืม
เออพี่มองว่า T สี่เขาคงไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แต่ในเรื่องของ T สามเนี่ยที่พี่พูดให้ฟัง ไอ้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 ขึ้นนี่ไม่เสียหายแต่ตอนตกนี่เสียหายเนี่ย
อืม อืมอืมจริง
เพราะ
ขึ้นยากมากเลยทีนี้
เออเพราะ เออทีนี้ตกตกแล้วเมเจอร์เลย
ครับคือตกไปเมเจอร์เนี่ยตัวผู้เล่นมันก็ต้องถูกบังคับด้วยเอ้ยคุณห้ามเล่นหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ตามกฎของเมเจอร์นะฮะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ทีนี้กลับยาก
เออมันจะกลับมายากเพราะข้างล่างมีถึงโอ้โหร้อยกว่าทีม
ใช่
เออแล้วแก้ตัวยากอะไรเงี้ยนะครับ
ครับครับ
อันนี้คือส่วนที่
อันนี้คือความเสียหายละอันนี้คือความเสียหาย
อืม ครับ
สองทีนี้ สามสี่ปีที่ผ่านมาในในการเล่นทีสามเนี่ย ทุกทีมยกระดับหมดแล้ว
อืม
ยกระดับ ถามว่าเท่าไหนถามว่าเท่าทีสองไหมไม่เท่าแต่ใกล้เคียง
ครับ
อันดับแรกคือยกระดับค่าใช้จ่ายก่อน ไม่มีทีมไหนเงินเดือนนักฟุตบอลต่ำกว่าห้าหกแสนอย่ามาพูด
อืม อืมอืม
ไม่มีทางบางทีมก็เป็นล้านต่อเดือน
อืม
พี่ต้องอย่างอื่นพี่บอกตรงๆพี่หกแสน
ครับ
ถ้ารวมโค้ชสตาฟค่าใช้จ่ายก็อีกก็เดือนไม่ไม่น้อยนะ
อืม
คือคือคือนี่คือสิ่งที่เราลงทุนไปไง
อืม
สิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงไปหนึ่งมูลค่านักเตะ
ครับ อืม
พอเล่นทีสาม ไอ้พวกทีมทีสามมันเอาแต่ทีหนึ่งกับทีสองมาเล่นทีสามทุกวันนี้ทีม
<chuckles>
สังเกตกันได้ถูกไหมล่ะ
ใช่
บางทีมทีสามสิบเอ็ดตัวแรก Thaileague กับทีทีหนึ่งทีสองเท่านั้น
อืม
อันนี้อันนี้เราอย่าไปโกหกกัน
ครับ
มันมันมันเห็นกันอยู่นั่นก็คือ ที่บอกว่ามันมัน มันเป็นต้นทุนไงต้นทุนที่ที่ทำขึ้นไป
อืม
ที่ได้ใช้จ่ายที่ได้พัฒนาขึ้นมา
ครับ
ไม่พัฒนามันก็อยู่ไม่ได้
อืม
ก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา แต่ถามว่าทีสี่เขาทำเขาก็ทำแหละมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขา สู้กันเขาก็สู้ในระดับนี้มันก็จะมีมีของมันอยู่ มีเกณฑ์การต่อสู้อยู่ทีมไหนที่ต้องการขึ้นมา
ครับ
ก็ทุ่มทุนหน่อย
อืม
อ่า ทีมที่จะขึ้นในทีสี่จะขึ้นมาทีสามก็เอาละอาจจะสิบขึ้น
ครับ
ทีมทีสามอยากขึ้นทีสองนี่สิบห้าขึ้นถึงยี่สิบ มันชัดเจนเราทำมานั้นมันโกหกกันไม่ได้หรอกมันเห็นกันอยู่
อืม
เออแต่นะฟุตบอลตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่มันมีนี่
ครับ
มูลค่ามันเห็นชัดเดียว ก็แต่ถ้า
ก็
มิติทั้งหมดเนี่ยสมาคมเขา ที่เขาเตรียมไว้เนี่ย
อืมอืม
พี่มองว่า ก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะครอบคลุม มันจะไปบวกกับ
อืม
คณะกรรมการจาก ที สี่ กับ T3 ทั้งสองโซนทั้งหกโซน ที สี่
อืม ครับ
อีกแปดคนเนี่ย
เราสรุป
ทั้งหมด
ครับ
ทั้งหมดหกคนไปคุยกันนี่
อืมอืม
น่าจะได้ข้อสรุปที่ดี
อืมอืม คือผมสรุปงี้ได้ไหมว่าอ่าสมาคมเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละเห็นมานานแล้วแหละนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีแผนอยู่แล้วถูกต้องไหมพี่
ถูกต้อง
อืมแล้วเขาต้องรู้ว่าอ่ะรวมกับไม่รวมซึ่งเขาตัดสินใจรวมมันก็จะมีข้อดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ
คือพี่คุยกับพี่นพแล้วเขาเขาเขาเตรียมไปหมดแล้วพูดง่ายๆจ้ะ
อืม อืมใช่นะครับ
เพียงแต่ว่ารับฟังความคิดเห็นอีกจาก
อืม
ตัวแทนทีสามทีสี่ไปคุยกันดีที่ว่าจะเพิ่มเติมอะไรขาดเหลืออะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ อืมผมมองว่าเขารอเลือกตั้งนายกก่อน อ่าได้นั่งปุ๊บรู้เรื่อง
คือ ครับครับอย่างทีสามเองเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยหรอก
อืม
อ่า
ครับ
ทีสี่เองส่วนใหญ่เขาก็เห็นด้วยแหละ
อืม
อ่า
พี่คิดว่าต้องชดเชยตรงนี้ไหมครับ
คนจากที่ ก็เป็นเรื่องที่ตัวแทนของเราทั้งโซนบนโซนล่างเนี่ยต้องเข้าไปเจรจากับคณะทำงานดูว่ากับทางสมาคมดูว่าเรามีปัญหาอะไรบ้าง
อืม ครับ
ที่ต้องนี่
อืม
เพราะว่าลำพังอันนี้ก็เหนื่อยแล้วลำพังตั้งแต่มกรามานี่ก็เหนื่อยแล้วก็เจอ
อืมอืม
วิกฤตอย่างนี้
ครับ
ซึ่งมันก็มันก็ต้องนี่แหละเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ที่มันเกิดทั้งโลกเนาะ
ใช่
เราต้องช่วยกันประคองแก้ปัญหาไปครับก็ผมว่ามันจะจบด้วยดีอยู่หรอก
ครับ อืมอืม
คิดว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือความปรารถนาดีทั้งหมดแหละใครก็อยากให้มันออกมาดีเพียงแต่ว่ามันมีทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับ อืม ครับโอเค
แต่แต่สิ่งที่ทราบมาก็คือว่าที่ได้คุยกันก็คือว่าทางสมาคมเองก็ได้เตรียม
ครับ
ทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการสร้างนักฟุตบอลไทยหาพื้นที่ให้นักฟุตบอลไทยอันนี้มันมันอันนี้ชัดเจน
อืม อืมอืม
แต่สิ่งที่ผมคาดหวังก็คือว่าฟุตบอลไทยทุกวันนี้คนทำทีมมิติของคนทำทีมถ้าคนทำทีมล้มนี่โค้ชตกงานนักฟุตบอลตกงาน
อืม อืมใช่
นั่นหมายถึงว่า T สาม T สี่ ถ้ารวมกันเนี่ยมันพลังมันมหาศาล
อืม
ถ้ารวมกันเป็นแปดสิบทีมแข่งสัปดาห์ละสี่สิบคู่เนี่ย
ครับ
ผมว่าพี่มองว่ามูลค่ามันต้องเพิ่มสิทธิประโยชน์ต้องหันมามองตรงนี้ว่า
อืม
จะหาเงินตัวนี้มา support สโมสรได้ได้นะพี่ว่ามองพี่มองมุมมองของพี่นะ
อืม ครับ
เออนอกนอกจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็สภาพเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีแต่มันน่าจะเป็นแนวทางที่ที่มีพลังพอสมควรที่ในการที่จะ
ถ้า ครับ
เกิดสิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้
อืม ก็ถ้ารวมกันแล้วในความหมายของสมาคมเขาทำ บูรณาการทุกองค์ประกอบนะพี่นะฝั่งการแข่งขันก็โอเคคนเริ่ม
ครับ
สนใจมากขึ้นแข่งสองเกมไปกับ ไม่ต้องไปถึงสามเกมสี่เกมเหมือนทีสี่เมื่อก่อน นะครับดูแล้วมันเบื่อเอาตรงๆนะในเรื่องการแข่งขัน
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้ารวมกันปุ๊บเอาสปอนเซอร์รายไหนจะเข้าโอ้โหโฆษณาทุกทีมป้ายอยู่ทุกทีมสี่สิบ
อืม
เอ่อเจ็ดสิบจังหวัดเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายป้ายคุณไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ผมว่ามูลค่ามันก็เพิ่มแหละ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้มัน Thaileague กับดิวิชั่นหนึ่งมันหาเลี้ยง T3 T4 อย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือตอนนี้ ถ้ารวมมันต้องเกิดศักยภาพตรงนี้มันต้องหาเลี้ยงตัวเองได้อ่ะ
อืม อืมใช่ นะครับโอ้โหเป็นองค์กรที่ใหญ่มากนะครับเจ็ดแปดสิบทีมนะครับซึ่งตรงเนี้ย
เออ แล้วแล้วมูลค่าคนชมเท่าไหร่อ่ะเอา
อืม ครับ ถ้าสมาคมจริงจังหันมาปรับเรื่องการตลาดตรงนี้ผมว่าก็ก็เดินได้
เกิดคิดยังไง
นะ
เดินได้พี่พี่มองว่าได้
ณวันหนึ่งต้องเดินได้ด้วยตัวเอง
ใช่ใช่
นะครับ
เดินได้แล้วมันจะมันจะแก้ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลได้หมด
อืม โอเค
ครับผมครับ
ทีนี้ การเลื่อนลีกครับมันมันเรากระทบทั้งโลกเรื่องโควิดอยู่แล้วแล้วไปประจวบเหมาะกับการที่ไปเตะกันยาโอ้โห ง่ายๆเลยหนีร้อนหนีฝน แล้วไปเริ่มตรงนั้นพี่มองไงครับตรงนี้ครับ
ใช่ มัน มันเป็นปัญหาที่มันเป็นวิกฤตทั้งโลกไง
อืมใช่
มัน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 ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ เกินเกินอำนาจของเรามันน่าจะเป็นเรื่องบ้านเมืองมากกว่าให้ต้องให้ให้นี่ไป
อืม ครับ
เราต้องรับสภาพให้ได้นั้นมันเกิดขึ้น เกือบทุกหลีกในโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
อืมอืม อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ทุกคนประสบปัญหาแหละ ก็ต้องฝากทางสมาคมว่า ถ้า มีพลังมีกำลังพอสามารถเยียวยาได้ ก็จะเป็นพระคุณแหละ
ครับ
<laughs> เออก็โดยเอาเมาไงอย่างทีมพี่นี่ก็ จ่ายเดือนมาตั้งแต่
อืมอืม
มกรา
<laughs> ครับ
เออมาถึงนี่ก็เท่าไหร่แล้วกี่เดือนเลยเนี่ย
เออแล้วต่อไปอีกห้าเดือนนะ
นี่ฟาดไปสองล้านเลยนี่ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
แล้วแข่งกลางปีไปถึงหนาวไปถึงต้นปีนี่มันดียังไงครับพี่
พี่เห็นด้วยในเรื่องที่ ไม่หน้าฝนนะนะ
อืม
หน้าฝนแน่นอนผู้ชมมันลดลง
อืมครับ
สามสามสี่เดือนเนี่ย หน้าฝนสามเดือนฟาดไปสิบสองแมตช์
อืมใช่
เออสิบสองแมตช์
รูปเกมไม่ดีแน่นอน
มันมันก็เป็น อ่ามันมันไม่ดีค่าใช้จ่ายมา
ครับ
แมตช์เหย้าในบ้านเราพอจะได้บ้างก็มันก็ไม่ได้แล้วไง
อืม
พอฝนตกมามันก็แน่นอนคนชมอ่ะ
ครับ
มันน้อยลง ตั้งแต่การเดินทางมาสนามก็มาออกจากบ้านก็ไม่ได้แล้ว
อืม แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรนะในการเปลี่ยนพร้อมกันทั้งโลกแบบนี้ ก็ไป
อ่ามันมันถามว่ามันกระทบไหมมันกระทบคือที่เราซ้อมมาที่เราเตรียมตัวมาห้าเดือนเอง
อืม อืมอืมอืม
เรามีค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นรายรับเรายังไม่มีไง
อืม ครับ
มันยังไม่มีรายรับก็ยังไม่มี เพราะว่าสปอนเซอร์เองก็ลังเลแล้วทีนี้
ครับ
อ่าแต่แต่ละทีมสปอนเซอร์ลังเลแล้ว
อืม
จะให้ผมจ่ายตอนนี้หรือจะให้ผมจ่ายตอนไหน
อืม
หรือผมไม่จ่ายได้ไหมเพราะผมค้าขายไม่ได้
อืมใช่
เพราะธุรกิจก็ชะงักกันไปหมด
ครับ
นี่แหละนี่อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆมากกว่ารวมหรือไม่รวมเนี่ยตัวนี้
อืม ครับ ไอ้รวมพอพอคุยกันหลายๆหลายส่วนผมว่าสุดท้ายก็คือรวมนะฮะ <laughs> แล้วถ้าเร็วคือก็เตะเลยรวมแบบกันยานี้เลย
คือ ก็เหมือนอย่างที่ถ้ามุมพี่จะง่ายมันก็มีทั้ง ฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ครับ อืม
แต่คนตัดสินคือสมาคมไง
อืม ครับ
ทีนี้พอมีกรรมการขึ้นมากรรมการ ในทีสามเอง
อืม
ก็ต้องยื่นเรื่องละว่าต้องขอความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ก็ท่านค่อนข้างจะมีมติกันแล้วว่ามันก็ต้องเยียวยากันแหละ ขึ้นมาสามสี่ปี
ครับ อืม
อันอันอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ทาง พวกเราผู้บริหารทีมคุยกันเนี่ยนะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าแต่ก็เป็นเรื่องที่สมาคมก็ต้องพิจารณาแหละแต่ยังไงก็เป็นอำนาจของสมาคมนั่นแหละ
ครับ
แต่มาถึงวันนี้ พี่มองว่ามัน สมาคมเขาเอาแน่นะเขาเขาเตรียมการไว้หมดแล้ว
อืม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เราก็ได้แต่วิพากษ์กันนะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็ หลังจากคุยกับพี่นกพี่ก็จะพอพอพอเข้าใจได้ว่า
อืมอืม
ว่ามีการเตรียมการมาพอสมควร
ครับ
มีการมีการพิจารณา เนี่ยที่พี่ก็มองในเรื่องการตลาดที่ ถ้ามันเกิดขึ้นได้มันเลี้ยงเองได้มันจบเลยนะทีทีลีกล่างจบเลยนะ
อืมอืม
มีมูลค่าทันทีเลยนะ
อืมใช่
อืม
ครับ ถามอีกหนึ่งคำถามครับพี่ หลังจากณวันนี้ไปอีกห้าเดือนเนี่ยแน่นอนโอ้โหทีม
ครับ
T4 ล้มหายตายจาก คิดว่าเยอะไหมครับ
พี่ว่ามันเกิดขึ้นแน่
อืม
เยอะแต่ทีสี่แม้กระทั่งทีสามเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งทีสาม แล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละทีม
ครับ
ว่าจะบริหารจัดการแต่สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องเจอก็คือ นักเตะ advance
อืม
อยู่ที่เราจะบริหารงบประมาณยังไง
ครับ
ให้ให้มันอยู่ได้ ให้ให้ให้ทุกฝ่ายอยู่ได้แต่เราเนี่ยมันล้มไม่ได้ถ้าเราล้มคือมันล้มทั้งกระบวน
คือ อืมสโมสรต้องอยู่
มันล้มทั้งกระบวน
อืม ครับ
ถามว่าเอาอย่างอื่นอย่างพี่เองเนี่ย ธุรกิจก็แย่แล้ว
อืม ครับ
นั่นคือรายรับ ลดลงแล้ว
อืม
แต่รายจ่ายมันก็ต้องลดลงให้มัน balance
พี่จะทำตลาดที่ภูเก็ตครับ
แย่เลย
ภูเก็ตเขาก็ปิดเมืองทุกอย่าง shutdown หมด
เมือง ใช่ใช่
อืม
ก็ค่อนข้างจะวิกฤตด้วย
ครับ
แย่เลยแย่มากๆล่ะ
อ่ะสุดท้ายครับอยากฝากอะไรกับ ฟุตบอลไทยครับ
พี่มองว่าคงไม่มีใครคิดอ่ะมันจะมีวิกฤตอย่างนี้เกิดขึ้นทีนี้การบางทีการบริหารจัดการ ของ ทีมบริหารของสมาคมเอง มันทุกเรื่องถ้ามีการ พิจารณาในในการบริหารจัดการ เรื่องใหญ่ๆมันจะมีทั้งผลดีผลเสียแหละ
อืม
มันจะมีทั้งผู้เห็นด้วยผู้ไม่เห็นด้วยแต่จะมันจบจะไปจบไปที่หนึ่ง
ครับ
คนที่เสียหายก็ต้องได้รับการเยียวยา
อืม
ตามอัตภาพ
อืม
คนที่ คนที่ขึ้นมาได้ประโยชน์ ก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน
ครับ
แต่พี่พี่มองว่าถามว่าคึกคักขึ้นไหม ยังไม่มีใครตอบได้ว่าจะคึกคักขึ้นไหม
อืม
เพราะ กว่าจะถึงกันยาเนี่ย คนทำทีมฟุตบอล ในมิติของเจ้าของทีมนะครับ
ครับ
ล้าแล้ว
อืมอืมอืม
ห้าเดือนนี่ล้าแล้วล้าแน่แน่
อืม ครับ
ต่อให้มีเงินถึงเงินถังก็ล้า อัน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 นี้มันมันจะอ่อนล้ามันจะอ่อนล้าเราจะเปิดลีกในเดือนกันยายน ด้วยความกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงไหมล่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าสมาคมสามารถบริหารงบประมาณ
อืม
เข้ามาเยียวยาได้บางส่วน เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ ก็เหมือนกับ กระตุ้นนี่แหละเป็นการกระตุ้นนี่แหละ
อืม
นั่นก็คือว่า
ครับ
สิงหาเนี่ย ลีกมันก็จะคึกคักละ ซ้อมก่อนหนึ่งเดือนเนี่ย
ใช่
อ่ามันก็จะคึกคักสิ่งที่มันจะตามมาก็คือ สโมสรจะ ถ้าคึกคักสุดปุ๊บสโมสรจะมีสปอนเซอร์เข้า
อืม
ทั้งทั้งที่สปอนเซอร์ก็ที่อะไรนี่แหละ
ครับ
แต่ถ้าทีมไหนไม่เข้าเลยตาย ตาย
อืม
หมายความว่าคุณมีความพร้อมไหมในอีกหกเดือน เจ็ดเดือนในการแข่งขันเริ่มกันยาเนี่ย
ครับ
ปัญหาจะไปที่ไหนนะสมาคมเยอะไหมในเรื่องของ ความไม่พร้อมในเรื่องของ เงินเดือนผู้เล่นเงินเดือนอะไรต่างๆแต่ตอน
อืม
อย่างของพี่พี่ก็เรียกเด็กมาคุยกัน
ครับ
ช่วงไหนสามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงไหนต้อง
อืม
ฟรีแต่ใครจะ advance ก็มาเอาไป
มันคือการช่วยเหลือกันนะฮะณ
มันไม่ช่วยก็ไม่ได้มันมันมันไม่ช่วยก็ไม่ได้
วันนี้ ใช่
แต่นักบอล หลายคนมันก็อยู่ได้หลายคนก็มันอยู่ที่การใช้ชีวิตของแต่ละคนด้วยแหละ
อืม
แต่แต่
ครับ
ที่โชคดีหน่อยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กในพื้นที่
อืม
เด็กในพื้นที่เขา อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับในครอบครัวอยู่แล้วนะ
ครับ
มันก็พอมันไม่กระเทือนมันจะไปกระเทือน ต่างชาติบ้างที่มาจาก
ครับ
จังหวัดอื่นบ้างบ้างกรุงเทพบ้างภาคเหนือบ้าง กลางบ้างอย่างนี้มันก็ ก็ลำบากพอสมควร
อืม
มันก็ต้องดูแลกันไปบริหารจัดการไปให้ได้
ครับ
ครับผม
โอเค อ่ะประมาณนี้ก่อนนะพี่ตู่นะเพราะตอนนี้เหลืออีกกันห้าเดือนอ่ะ
ครับครับครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับที่มาให้
หาสู้กันไปสู้กันไป
ความคิดเห็นในวันนี้
ครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นพี่ตู่นะครับ พงศักดิ์มูลสารประธานของอุบลครัวนภัส เอฟ ซี นะครับจากจังหวัดอุบลนะครับก็หนึ่ง คนที่อยู่ในทีม T3 นะครับ เดี๋ยวมีต่อกันมาอีกนะครับเดี๋ยวผมปิดไลฟ์อันนี้ แล้วก็ทำไลฟ์ใหม่นะครับจะเชิญผอ.นะครับของนครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับมาคุยกัน ในประเด็นพวกนี้แหละนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์หน้านะครับ